สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ เฮ้ยสวัสดีจับ จับก่อน ครับก่อน เฮ้ย อาศัยตูดใส่ตูดใส่ตูดอาศัยตูดอะไรเร็วๆบ่ได้กินเด้อสัน เฮ้ยหรืออาศัยตูดใส่ตูดใส่ตูดอาศัยตูดใส่ตูดใส่ตูดเอามือด้วยมือด้วยมือด้วยกวักด้วยกวักด้วยกวักด้วยเฮ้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 ยอยากกินอยากกินอยากกิน ดูนะคะเอาพัดเข่าพัดเข่าพัดเข่า ไหนไหนไหนกล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปากก่อนเร็วๆ เอากล้วยเข้าปากก่อนเร็วๆ อ่ะครับก่อนครับก่อน เฮ้ย นี่นะคะ ยังไม่ทันได้เอาไปไหนนะคะนี่ พ่อไม่อยู่นะคะพ่อไม่อยู่พ่อไปตัดหญ้า หนูเพิ่งมาแต่อุดร ไปขึ้นบ้านใหม่อยู่ที่อุดรนะคะ อืมเดี๋ยวไปให้แม่กินด้วยไปให้แม่กินด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวแม่ไปให้แม่กินด้วย หนูได้กินเยอะแล้ว เอาสวัสดีจ้า จ้าก่อน งามงามงามขาขาน้ำ แซ่บบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ได้กินเขียดที่ไหนเนาะ บ่ได้กินเขียดแท้ๆละ นั่น เขียดแล้วเขียดแล้วบ่ได้กินเขียดแล้ว เขียดแล้วเขียดแล้ว นั่นนั่นเตะขี้ พุ่นพุ่นเตะขี้ใส่อีก <laughs> มีการเตะขี้ใส่อีก ดูนะคะเตะขี้ใส่แม่ด้วย อีอีนั่นนั่นนั่นจะจะฟาดนะ นั่นนั่น เลิศเลิศ ได้กินย้อนไผ่ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย จะเก่งเด้อ มาให้กินได้กล้วยนั่น เดี๋ยวแม่ให้กินแม่ให้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยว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 สวัสดีครับล่อก่อน ครับล่อก่อน ขับก่อน ขับก่อนวะขับขาน้ำ บอขาน้ำขาน้ำขาบ่งาม ไม่เอาไม่ เอาไม่เอาไม่บ่งอ เฮ้ยเฮ้ยกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอาไม่เอาไม่ขาบ่งอเอาไม่ งอดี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 สวัสดีครับ อะไรเดียเปียงอ่ะขี้ข้านเจ็บพอกิน บุยบุยบุยเอาบุยบุยบุย เดี๋ยวรอพ่อก่อนนะรอพ่อก่อน เดี๋ยวพ่อมาก่อนนะแม่เก็บขยะแป๊บนึง นี่ อยู่กับแม่ก็จะประมาณนี้นะคะนี่นอนอ้อน นอนอ้อนใหญ่เลย ไม่รู้ว่าพ่อไปไหนนะคะนี่ ไปตัดหญ้าหรือเปล่าไม่มีหญ้าให้กิน นอนเกียกกิ้งเลยนี่อุ้ยอุ้ย ตดด้วยตดด้วย ตดด้วยตดด้วย อ่ะโชว์ด้วยโชว์ด้วยยกมือยกมือยกมืออ่ะนอนลงนอนลง นั่นนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลง หยุดหยุดหยุด นอนลงนอนลงนอนลง มาเลยกี้มาเลยกี้ กี้กี้กี้ กี้กี้ กี้กี้มาละกี้ กี้กี้ กี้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  มาแล้วกี้มาแล้ว หยุดเลย หยุด <laughs> หยุด หยุด อ่ะ เฮ้ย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  กดให้กี้แล้วกดให้กี้แล้วกี้กี้จัดการกี้จัดการ จัดการเลยกี้จัดการ อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง เร็วเร็วเร็วนอนลงนอนลงนอนลง เฮ้ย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 พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นเฮ้ยกดกดกด กดให้แม่แล้วกดแล้วกดแล้วเฮ้ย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 เอาเลยกี้เอาเลยกี้ กี้ กี้พร้อมรบแล้วกี้เอาเลยกี้เอาเลยกี้ กี้เอาเลยกี้ กี้เอาเลยกี้ กี้ กี้เร็วๆกี้เห็นไหมเตะขาใส่แล้วกี้ มือหนึ่งทำความสะอาดมือหนึ่งถ่ายคลิป <laughs> กี้ กี้กี้พร้อมรบแล้วกี้หยุด <laughs> หยุด หยุดเลย นอนลงนอนลงนอนลงเออนอนลงนอนลงนอนลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอนลงได้จะอาบน้ำให้นอนลงนอนลง นอนลงนะไม่อาบน้ำให้นอนลง นอนลงนอนลงนะไม่อาบน้ำให้นอนลง ไอ้กิ้งลงกิ้งลง เร็วเร็วแม่ลงแม่ลงแม่ลงแม่แม่ แม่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  ไม่ยอมนอนเลย เด็กน้อยขี้มูกโป่งพูดยากนะคะนี่ เสกไส้ใส่หนูติดหมดเลย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหิวน้ำแห้งคุณ อาปากล่อ เออเอออย่าดึงสายยาง <laughs> อะเลิศ แย่งสายยางกันนะคะนี่แม่กับลูกป้า ป้า โอ้กดให้แม่แล้วนุ่น แย่งสายยางกันกับแม่เลย เออดูโกรธแล้วพุ่นอึดอึดอึด อึดอึดอึดพุ่น พุ่น โอ้โหอ่ะนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงเออนอนลง เฮ้ยเฮ้ยนอนลง เร็ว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  อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง อ่ะนอนลงนอนลงนอนลงไปดักก่อนนะไปดักก่อนก่อนนะ แม่ลงแม่ แม่ลงแม่ เฮ้ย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 แม่ลงแม่ลง เร็ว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  พุ่นพุ่นแม่ลงแม่ลง เฮ้ยเฮ้ย แม่ลงแม่ลงแม่ลง ดูดูทรายสีใส่แม่แล้วปั๊บ จังอีหลีละเนาะ แม่แม่ลบด้วยค่ะนี่ เขียดว่าบ่ได้เล่นสายยาง แย่งสายยางกับหนูค่ะนี่ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น โตหนูมีแต่ดินทรายหมดเลยนี่ เฮ้ยเครียดเครียดเฮ้ยเฮ้ยอายกล้อยกล้อยกล้อ อายกล้อยกล้อยกล้อเอ้ยเฮ้ยทายอย่างน้อยทายนี่ไอ้เครียดแห้ง เออ กินน้ำไปอิ่มติ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กินไหมเดี๋ยวแม่กินไหมให้แม่กินก่อน อู้หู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 โกรธแล้วโกรธแล้ว อ่ะยกล้อยกล้อยกขึ้นสองขาขาหลัง ไหนไหนถ้าโกรธไหนถ้าโกรธ ไม่ยอมนะคะไม่ยอม อึด อึดอู้หนักตูด อึดหนักตูดหนักตูดยกไม่ได้หนักตูด ขอนอนดีกว่า โอ้โหนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วอ่ะนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วนอนอ้อนอุ้ยอึดอุ้ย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 พุ่น พุ่น พุ่น <laughs> อ่ะนอนลงอ่ะแม่ แม่ แม่ลงแม่ลงแม่อาบน้ำให้แม่ลง อาบน้ำล่ออาบน้ำล่อสาวๆ อาบน้ำล่อสาวๆ อาบน้ำล่อสาวๆเออเฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นอาบน้ำล่อสาวๆอ่ะนอนลงนอนลงนอนลงพุ่น บื้อบื้อ พุ่น เปียกเมื่อละค่ะน้ำในโทรศัพท์หนูก็ได้นี่ เก่งแห้งค่ะผู้เบาหน่อย ผู้เบากำลังพุ่น ผู้เบากำลังหาวตะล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 ะ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่นพุ่นคึกแล้วคึกแล้วคึกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพุ่น อ่ะกองดักกองดัก พุ่นยกขาลังอีกพุ่น เอาเอาเอา เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วบอลเลนสายยาง เครียดค่ะเครียดเครียดบอลเลนสายยางค่ะเครียด เครียดแห้งเครียดแห้ง พอแล้วมันจืดมานอนแม่ พอแล้วมันจืดมานอนแม่ เดี๋ยวอาบน้ำให้แม่ก่อน มาพี่พี่มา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 อาบน้ำ เดี๋ยวอาบน้ำให้แม่นิโคก่อนนะคะนี่ มาลูกมาอย่ามาอย่ามา ดูไปดูตูดเด็กน้อยยังไม่รู้รู้สึก ว่าเราจะเอาน้ำมาฉีด นอนเล่นแล้วนอนเล่นแล้ว โอ้โหฝนตกใส่ผมครับ นอนเฉยเลย ดูดูดู จะลุกมาท่าไหนดี เฮ้ยดูแล้วเอาแล้วหันมาหาแม่แล้วหันมาแล้วเฮ้ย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 พุ่นพุ่นเฮ้ย พุ่นพุ่นยกขาใส่อีก พุ่นพุ่น ฝนตกฝนตกฝนตกหน่อย เอาเลยกี้เอาเลยกี้จัดการกี้เออนั่น โอ้ วันนี้พ่อไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนไปเกี่ยวข้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะนี่ ไปคนละทาง ถูกใจเลยเล่นอย่างเดียว ถูกใจเล่นเล่นอย่างเดียวนะคะ กี้ถอยนะกี้ อารมณ์บ่จ่อย กี้เอ้ยกี้ถอยกี้อารมณ์บ่จ่อย กี้เอ้ยกี้ถอยกี้ ปุ๊ด มาละตัว มือตัวเมนะเปียงนี่มันอกโลกมันนี่ตะขีน ตัวใครตัวมันปัดอากี้เห็นบ่นั่น โอ้แม่กันสันผู้ขาทั้งโทรศัพท์ติดหมดเลยค่ะนี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ <laughs> โกรธให้แม่ที่แม่ไม่อยู่ด้วย <laughs> สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ่ไหวบ่ไหวบ่มีโพ